อาหารเสริมตัวนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่น เขายอมรับมากๆนะคะสำหรับอาซาฮีนะคะที่เขาได้ลิขสิทธิ์มานะคือเขายอมรับว่ามันเป็นคอลลาเจนทางการแพทย์เลยเว้ยนะคะเพราะว่านะคะมี research ว่าตัวนี้มันสามารถดูแลเรื่องของเส้นเลือดตีบได้นะคะดูแลได้เทียบเท่ากับแทบจะเป็นยาได้เลยอะนะคะแทบจะเป็นยาได้เลยเขาก็เลยเรียกว่าเป็นคอลลาเจนทางการแพทย์เลยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท้าให้ลองเวอร์ๆนะคะแล้วจะบอกว่าดูดซึมได้ดีดีแค่ไหนดีนะคะอ่ะ นะคะดีแค่ไหนดีนะคะจะบอกว่าดูดซึมได้ดีถึงขนาดว่าถ้าคุณทานคอลลาเจนตัวนี้เข้าไปนะคะแล้วคุณไปตรวจเลือดนะคะผลเลือดของคุณนะคะจะพบว่ามีคอลลาเจนโอ้โห เวอร์เบอร์นั้นนะแม่นะคะปกติแล้วเวลาทานคอลลาเจนนะคะแล้วคุณไปตรวจเลือดเนี่ยมันจะไม่เล็กสามารถแบบดูดซึมได้ในกระแสเลือดเราสามารถเห็นเห็นชัดเจนว่ามีคอลลาเจนอยู่ในเส้นเลือดคุณขนาดนั้นเพราะว่ามันยังเล็กไม่พอนะคะแต่ตัวนี้มันเล็กขนาดว่าดูดซึมเข้าไปในเส้นเลือดแล้วคุณสามารถไปตรวจร่างกายแล้วคือพบคอลลาเจนอยู่ในเส้นเลือดโอ๊ยแค่ฟังก็รู้สึกสวยแล้ว <laughs> อยากจะพบคอลลาเจนอยู่ในเลือดจังเลยค่ะคุณหมอนะคะก็ทานตัวนี้นะจ๊ะโอเคคอลลาเจนทางการแพทย์นะคะใช่ใช่ตัวนี้เนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นคอลลาเจนทางการแพทย์นะคะไม่ใช่แค่ผิวผมเล็บนะกระดูกข้อต่อดูแลสุขภาพด้วยเรื่องของเส้นเลือดอีกตัวนี้ปังมากคือจริงๆอ่ะถ้าให้อธิบายไป research มันค่อนข้างลึกมากๆเลยนะแล้วก็แล้วก็ยืนหนึ่งสุดๆเป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวที่ไม่มีที่ไหนทำได้นอกจากอาซาฮีแล้วก็มานาไงจ๊ะ <laughs> นะคะ แม่จะคนแค่นี้ โอ้โหใส่เลยแม่นะคะนี่คือนะคะคอลลาเจนที่ดูดซึมได้ดีที่สุดในโลกและลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวนะคะจากอาซาฮีมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเห็นผลไวมากเรื่องผิวผมเล็บหน้าฟูหน้าเด้งทำไมผิวใสทำไมผิวดีนะคะผมสวยเล็บสวยนะคะแล้วก็มันส่งผลกับเอ็นกระดูกข้อต่อด้วยโดยตรงด้วยนะคะโอ้ยปังแบบนั้นคือกินทีเดียวคือได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งผิวผมเล็บได้ทั้งความสวยงามและตัวนี้นะไม่มีสีไม่มีน้ำตาลไม่มีกลิ่นแล้วประเด็นก็คือนะคะกินนิดเดียวดูดซึมเลยเห็นผลไวด้วย